3 เคล็ดลับที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยกลับมาคิดถึงคุณหนักมากนะคะ ข้อแรกของเรานะคะคือก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เขามาจีบเราน่ะเขาทำดีให้เราใช่ไหมคะโอ้ยทำดีให้เราเชื่อใจไว้ใจนะคะตายใจที่เขาเลยแล้วเขาก็ หยุดทำดีให้เราอ่ะซึ่งจะทำให้สารโคดีซอลของเราเนี่ยทำงานนั่นก็คือสารเศร้าสารระแวงสารกลัวนะคะความรู้สึกกลัวว่าจะสูญเสียเขาไปเพราะเขาไม่ใส่ใจเพราะเขาไม่ดูแลเราแล้วนะ เพราะฉะนั้น เราข้อแรกเราก็ต้องทำดีให้เขา 1-2 เดือนแล้วหลังจากนั้นก็หยุดทำดีเพื่อให้สารโคดีซอลของผู้ชายเนี่ยทำงานเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาเนาะแล้ว มาที่ข้อ2คือเราพลิกเกมนะคะเราพลิกเกมจากที่ทำดีให้เขามาตลอดเนี่ยคุณก็เปลี่ยนเป็นไม่สนใจมาทำงานของตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอให้ผู้ชายโทรมานะคะคือให้เขาน่ะรู้เองว่าต้องแบบอยากโทรหานะ แล้วคุณก็บอกว่าทำงานก่อนนะสอนลูกศิษย์ก่อนนะวันนี้อ่ะเคลียร์งานแบบ มีสินค้า pre-order หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่คุณรักนะคะนั่นคือการโฟกัสตัวเองนั่นเองนะกลับมาโฟกัสตัวเองมีความสุขไม่ต้องเอาความสุขไปพึ่งกับผู้ชาย แล้วทีเนี้ย เขาจะอยากคิดถึงคุณเองนะคะเพราะเขาก็เกิดสารกลัวขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณเก่งขึ้นคุณสวยขึ้นแล้วถ้ามีผู้ชายคนอื่นมาจีบแล้วทำดีกับคุณน่ะคุณจะไม่ไปจากเขาหรอไอเนี่ย เขาจะกลัวนะคะแล้วนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายน่ะคิดถึงคุณหนักมากแล้วข้อ3นะคะคือ มีเหตุการณ์ที่แบบผู้ชายนะคะประทับใจในตัวคุณหรือเปล่านะถ้ามีก็ทำสิ่งนั้นแล้วก็ทำลายกำแพงของเขาทำลายกำแพงครอบครัวของเขานะคะสิ่งที่ต่อต้านคุณน่ะแล้วเขาจะอยากให้ลูกชายหรือพี่ของเขาน่ะ มารักคุณแต่จริงๆนะเวลาที่ผู้ชายเลือกผู้หญิงแต่งงาน ถ้ามี2คนน่ะผู้ชายจะเลือกคนที่เก่งกว่าคุณในด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมานะเขาไม่เลือกคนที่สวยเลยนะคะเพราะเขารู้ว่าความสวยน่ะมันก็อย่างนั้นแหละนะคะแต่เขาจะเลือกสิ่งที่ผู้ชายประทับใจในตัวของผู้หญิงคนนั้นเพราะฉะนั้นจงไปพัฒนาตัวเองนะคะ จงเก่งมากขึ้นจงสวยมากขึ้นแล้วก็ มีเงินมากขึ้นนะคะดึงศักยภาพของตัวเองมากขึ้นอันนี้แหละสิ่งที่ผู้ชายจะเลือกคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ผู้ชายไม่รักแล้วนะคะ